ความหมายนะครับดีๆ แล้วก็ดอกกุหลาบที่สวยงามนะครับ ก็ขอบคุณทุกดอกไม้นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ลุงป้า และมอบให้นะครับในทุกๆ ครั้งที่ทีมงานทนายท่านเดินทางมา ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
คุณสมพรจากคุณสมพรด้วยนะคะลอนดอน ใช่ไหมคะ ไปแล้ว ถึงแล้ว ก็เป็นอีกอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นคุณสมพรจากลอนดอนนะคะ แล้วก็ อิสระนี่พวงมาลัยนี่ทีมอิสระใช่ไหม ทีมพลังมดใช่ไหม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไปทานข้าวเที่ยงกัน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยก็มาดูขอบคุณไปคนเดียว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศนะครับ ดันดันยอดไลค์ด้วยนะครับ ดัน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 นะครับสามพันไลค์นะครับเนาะ นะครับใครยังไม่ได้กดนะครับ ดันดันนะครับ เอาดันนะครับสามพันไลค์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ดันดันยอดไลค์ให้ด้วย
ดีดีดีเพราะถ้ามันแปลก
ดันยอดไลค์กดไลค์ด้วยนะครับ
อาชญากรรมออนไลน์
นะครับกดไลค์ด้วยนะครับ
ใช่ มาแล้วมาแล้วหมอกเนาะ สุรชัยชินชัย
กดไลค์ด้วยนะครับน้องเนาะตอนนี้ก็ หน้าห้างเลยครับ
หมอกพีพีทีวีนะมีเล่มเดียวไหม สงกา อันทริน อันทริน สงกาสอเสือ กอไก่สระอา อันทริน อ่านนอนอากาศนอนหนูทอทหาร รินก็รอเรือสี่นอหนูทหารรอเรือกลัน ยื่นไม้หน่อยครับ อันทริน ภายใต้นักกฎหมายคำลังสีซึ่งมีพี่ม่วงเป็นหัวหน้า ขอแก้ด้วย พี่ขึ้นมาก่อนวันเหมือนวันนี้ แล้วถ้าเกิดขึ้นมาสิบเก้าเย็นสิบเก้าเย็น
โชว์ดอกไม้หน่อยดอกไม้หน่อย
ดีแล้วที่ได้เมมไว้หมอก
เดี๋ยวพี่ก็อยากจะจะโทร
ได้ยินดีนะ หลายคนโทรมาแล้วบอกว่าพี่
หอมไหมหอมไหมมีหอมไหม
มีคนชมว่าป้าแตนสวยขึ้น
เออมีคนชมว่าป้าแตนสวยขึ้น
ทาแป้งนะ ทาแป้งปกติไม่ทา
โอเคยังเสร็จแล้วบอกเด้อ ยังเสร็จแล้วบอกเด้อ โอเคค่ะโอเคไหม โอเคนะคะ
ถ่ายรูปแล้ว วิดีโอมีแล้ว ได้ครับได้ครับ
ยางดีๆเด้อยางดีต้องการกำลังขึ้นก่อน ไม่รอถ่ายที่ร้านอาหารไม่รอถ่ายที่ร้านอาหาร
อะไรนะ
ไม่ถ่ายที่ร้านร้านอาหาร เพราะว่าป้าหิวข้าวแล้ว ค่ะ